ไปเก่งเลยนะครับ
ได้บ่หมานบ่ โอ้หมานหมาน
กูมือสวยคุณนี่ เดี๋ยวได้ปลาขาวคนหนึ่งหมดหนึ่งไปว่าเก่งหลาย
โอ้อีอีนี่คนถือ
มาถ่ายคลิป น้ำเริ่มลดแล้ว น้ำเริ่มลดแล้ว น้ำเริ่มลดแล้วนะคะ อันนี้มองตู้ปูทำไมไม่มีปลาเลย มองหน่อยแล้วอันนี้ มองใหญ่พูน เอ้า น้ำเพียงเข่าแต่ว่ายังบ่เห็นยอดเขาอยู่จ้ะพี่น้อง ตรงนี้ที่ข่อยเคยมาถ่ายข่อยมาเลี้ยงวัวแล้วข่อยก็ถ่ายวิวสวยๆให้พี่น้องเบิ่ง ตอนนี้น่ะน้ำท่วมยังบ่บกยังบ่ลดเขาเพิ่นก็ยังบ่เห็นยอด ตายเบิดแล้วเขานะ ไม่เหลือแล้ว ตอนนี้น้ำอยู่ประมาณนี้นะคะ อยู่ถนน ยังไม่ลดนะคะ ไอ้ทองมันมาด้วยคุณ มันจะมาทำไม มันไม่มีอันนั่นนี่นี่ ขี้ดินนี่นี่ ทองมันลงมาน่ะ <laughs> ลอยน้ำ ทองมันลอยน้ำมา อ้าวไม่มีปลาเหรอ ยามไปยามไปไม่มีปลาเลยเหรอ ไปใส่ใส่ เอาไปใส่บ่วมพุ่นบ่ โอ้น้ำตรงนี้เริ่มลึกลงใกล้จะเพียงเอวแล้ว ยังไม่ลดง่ายๆเด้อน้ำนี่ ได้ปลาสี่ห้าตัวแล้ว โอ้ยเก่งมากเลยไอ้ทองเจ้าจะไปไหน มันไม่มีน้ำดินี่เออไม่มีขี้ดินดินี่เจ้าคืนไปเดี๋ยวนี้เลย <laughs> ลงมาอาบน้ำ อุ้ยค่ะค่ะ น่านคืนแล้ว ไปแล้วกลับแล้ว นี่ ก็พอได้ อุ้ยพ่อมันเป็นอย่างมองเจ้าดิ ตายบันนี้ติดมอง โอ้ป่าแม่หมาเจ้ามันติดมอง เฟื่อปลาหยาไปละ โอ้ น้ำเริ่มลุกลง เพียงเอวแล้ว อ้าว ข่อยขึ้นเลิกก่อนเจ้าซะ มายามมองใหม่นะคะ มาดูมันจะหมานไหม ซื้อมาเมื่อวาน <laughs> หมานหมาน ได้ปลาใหญ่ไหม น้ำอยู่ประมาณนี้ยอดข้าวให้นี่ก็เห็นพอริบลี โอ้ขันเขียวลงนี่เขาเพิ่นสิบ่ตายเด้นี่อ้อนี่ นี่ อุ้ย มันลึกอะ ทำไมตรงนั้นมันลึกอะ มันลึก อืม ป่ามันลงบวม นี่ก็ใส่ไว้นี่ละก่อนบัดทาน้ำมันลด บ่มีหม้องไปใส่ได้เฮาก็ กู้ไปใส่พุ่น เอาเกิบข่อยก็หลุดบัดนี้ อู้ ได้ปลาตัวหนึ่ง อู้ได้กระปู วันนี้จะพาพี่น้องไปยกยอสะดุ้งลองเบิ่งว่ามันสิได้บ่ แต่ว่าขาสะดุ้งยังบ่มีต้องไปหาขาสะดุ้งก่อน นี่ไงหมานปลาดุกแล้ว <laughs> ว้าวเด้ๆนั่นๆเห็นบ่หมานปลาดุกแล้ว อืม <laughs> ยายเอ็นนั่นว่ะ เบิ่งขี้เข็บ ขี้เข็บอยู่เง่าไม้ โอ้ อันนี้ก็หมานอีกแล้วนะคะ ได้ปลาปลาตะเพียน ปลาปาก ตัวสดๆเลยนี่ ก็พอได้ปิ้งนี่ มันพันจังได เอาดีๆเด้อ อย่าให้รูดมือเด้อ ดึงเลย นี่บ่ ว้าว ปลาบูใหญ่มัน มันเกาะทางนี้บ่ ว้าว หมานหมาน ตัวใหญ่มาก ชอบกินมากเลยนี่ ปิ้งมันอร่อย ปิ้งมันแซ่บ ปลาบูนี่ มักไผมักมันเด้อพี่น้อง มันยังเป็นๆอยู่แน่ มันออกทางไหนเนี่ย เราจะจับอันนี้ให้ อื้อหือ วิธีปลดปลา ถ้าผู้ใดปลดบ่เป็นนี่บ่ได้เด้นี่พี่น้อง มันจะพันพันพัน ไปหลายๆรอบ นาน กลัวมันหลุดมือ <laughs> ตัวแถมก็คือปลากระเดิด ปลากระดี นางฟ้า เออ อะไรถอนไม้บ่นี่